ป้า ฝ่าบนสมาให้พอผู้ใดละน้อที่ไอ้ฮักแหงผู้บานสวรรค์ฝันแต่งให้เฮาเกิดมาร่วมกันอย่าเอิญจะว่าที่รักให้ได้คักบ่ทันได้เป็นแฟนกันใจแตงบ่พันอายนั้นจักสิฮอดน้องบ่น้อ เฮ้เฮ้ ป้า อย่าให้ติดต่อหลายเด้อใจมันเพ้อแลนหาแต่เจ้าสิหอบหัวใจของสาวกันว่าพี่ไผไอ้ขอจองเด้อบ่เป็นตะกินอันโนนใจหาพี่หามอนหาเธออย่าให้อ้ายรอจนเกิดโอ้ในเด้อว่าเจ้าลา เฮ้ ป้า วันนี้ไปต่อที่ไหนด้วยนะครับ มืดมืด สิขอจับจับเป็นแฟนเอามาแฟนไอ้สิเป็นไห้โตนางสิว่าจังได้สิตกลงตกใจบ่ละหมดทั้งชีวิตของไอ้พร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าหูว่าไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจ สิขอจับจับเป็นแฟนเอามาแฟนไอ้สิเป็นไห้โตนางสิว่าจังได้สิตกลงตกใจบ่ละหมดทั้งชีวิตของไอ้พร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าหูว่าไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจอยากบอกให้เจ้าหูว่า ไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจ เฮ้ ฝากไว้น้ำแดงกันแล้วกันครับเอาบอกแฟนที่เป็นไห้ซิงเกิลใหม่ของบอสศิวดลเองนะครับฝากไว้น้ำแดงพี่น้องเด้อ เอาขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักเทื่อหนึ่งกันแล้วกันครับ ขอไปพี่น้องน้ำแดงกันแล้วกันครับไม่ที่เมินหลายเด้อขอไปแทนน้องๆแดนเซอร์ด้วยกันแล้วกันฝากไว้น้ำแดงอีกเทื่อหนึ่งเอาพ่อแม่จะเป็นไห้พี่น้องซิงเกิลใหม่อีกเวอร์ชันหนึ่งเดี๋ยวบอกกันใหม่ในช่วงรับที่แล้วกันแล้วกันครับ
41 ปีของการต่อสู้ หมอลำเพลินคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง พ่อสงกรานต์ แม่สุภาพ ครอบครัวของผมได้สร้างไว้
คุณพ่อสงกรานต์ดีใจวะครับสาวน้อยมาถึงจุดนี้ครับ
ใจมาเชียร์ โอ้ยคิดว่าสิบ่มีจังซี่ดอกครับ ตั้งแต่สมัยผม คิดว่าสิบ่มีนี่นุ่มโจเฮ็ดคักอยู่ เพราะว่านุ่มโจมาบริหารแทน
เนี่ยย่องซับย่องลูกไส้เจ้าของไม่หลักค่อยๆว่าเจ้าสวยย่องลูกไส้เจ้าของ
เออ บ่ได้ย่องบ่ได้ย่องเพราะว่าเฮาขาคำปั่นไหม
กระแสวง กำลังไปในทิศทางที่ดี บ่คิดว่า ความสุข สิอยู่นำเฮาได้บ่โดน
มันเป็นยังไงเนี่ยอาจารย์
มันปวดว่ามันนี่ คือว่าสิย่างได้บ่ได้นี่ไหมทั้งนี้เนาะเจ็บเจ็บเจ็บปวดขึ้นไหม
หรือผู้ใดหูจักคลินิกดีนะครับ หรือโรงพยาบาลดีนะครับ แนะนำเลยนะครับเด้อ
ที่สุด มีพบ มีจาก คือเหตุบาปผมแท้ พอครับ พออยู่เทิงฟ้า สำบายดีบ่น้อ เจ้าสิฮู้บ่ ว่าลูกคนนี้ คิดฮอดพอแห้งแห้ง ผมมาฮอดเส้นชัยแล้วครับ พอฮู้บ่ว่า พอคือฮีโร่ของผม หวังว่า พอคงเห็นความสำเร็จของเลือดนักสู้ ลูกชายคนนี้ คือ DNA ของพอ พอครับ ผมคิดฮอดพอครับ ส่งกำลังใจให้สำหรับลูกๆทุกๆคน ที่เดินตามฝันในวันที่สำเร็จแล้วพอบ่ได้อยู่นำครับ ผมคือกันครับ คิดฮอดพอผู้ก่อตั้ง คิดฮอดพอผู้ก่อสร้างวงสาวน้อยเพชรแพง สายเลือดนักสู้ผู้บ่ยอมแพ้ แม้ต้นทุนต่ำแต่เศร้าหอดคำ ทำเพื่อครอบครัว อยู่สุขสบาย สู่แดดสู่ฝนเป็นคนจนผู้ยิ่งใหญ่ ขอเพียงแค่ให้ ลูกอยู่ดี กินดี ในทุกก้าวย่าง พ่อขีดเส้นทางให้ลูก บ่มีคำว่ากลัว ล้มลุกคุกคานนางปี จนฮอดฝั่งฝัน หลักฐานยืนยันคนร่วมยินดี ยิ้มบ่เต็มที่ ย้อนบ่มีพ่อร่วมดีใจ เป็นจังใด ลูกสายของเจ้าเก่งบ่ DNA จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนพอจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอกอยู่ ผู้เป็นทุกอย่าง หวังแต่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้ สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ของพ่อฝังอยู่ใน DNA ยามใดพ่อ DNA พ่อสิโอบกอด ยามใดคิดฮอด สายเลือดนักสู้ก็ยังสูบฉีดล่อเลี้ยงทุกลมหายใจ เป็นจังใด ลูกสายของเจ้าเก่งบ่ DNA จากพ่อ ส่งต่อมาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนพอจุดหมาย แอบนอนห้องไห้ มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อบอกอยู่ ผู้เป็นทุกอย่างหวังแค่ลูกบ่ลำบาก ฮีโร่ที่ลูกหา เป็นพ่อเป็นหมอเป็นครู มาหอดมือนี้สิ่งที่ลูกเฮ็ดพ่อคงรับรู้ สายเลือดนักสู้ ของพ่อฝังอยู่ใน DNA คือหอดพ่อเด คือหอดทุกลมหายใจ ที่พ่อวางไว้ ลูกสายเหตุใด ละเด้อ เป็นกำลังใจให้สำหรับลูกๆทุกๆคนครับ ที่เดินตามฝัน เข้าเส้นชัยมาหอดเส้นชัยเราพอบริจารครับคืออย่างผมเช่นกันครับชิดหอดพอผู้ก่อตั้งวงสาวน้อยอยู่แพงครับ เป็นจังใด ลูกสายของเจ้าเก่งบ่ DNA จากพ่อ ส่งต่อ มาให้ลูกชาย พ่อเป็นคนสร้างลูกเป็นคนสู่จนหอดจุดมา แอบน้อย มาถึงเส้นชัยแล้วพ่อ บอกลูก ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ ชีวิตผมค่ะคล้ายๆกันครับทุกๆคนครับมีสุขมีทุกข์มีโศกมีเศร้าครับแม้กระทั่งความรักเรื่องเล่าของผมก็เคยอกหักด้วยกัน จนมาเป็นผลงานเพลงที่ นะครับ สั่งเสียผมครับ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความหักสองคนยินดีน้ำ องกับเขา มือเจ้าเอาเสาลง ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิดุม หัวใจ สำได้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับจบแบบเท่ๆมื่อนี้ขอบคุณไปยังหมอลำสี่มุมเมืองนะครับบ้านพี่บาง เนาะนะครับสปอนเซอร์ นะครับผู้ร่วมสนับสนุนในค่ำคืนนี้ นะครับขอบคุณครับขอบคุณไปยังในห้างสิงห์ดูสิกขอบคุณไปยังนะครับ แล้วก็ท่านทนายไง หมอลำแฟนคลับ .com นะครับขอบคุณที่ขับมาได้ขอบคุณสลับปัจจุบันหัวใจทุกดวงครับโบยังไงครับส่งให้สลับพระเอกหน่อยน้องปัมมี่เพชรบ้านแพงกันแล้วกันครับ มิสุหลายๆครับแฟนๆสาวน้อยเพชรแพง